โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนิกานามกอง
ดิฉันชื่อนางสาวนิกาสังเว
พวกเราเป็นคุณครูที่ปรึกษาโครงการบริษัทสร้างการดี โรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ห้าสิบเก้า
ภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์น้ำมันเบอรี่ฟินเวอร์
ค่ะสำหรับที่มาและเหตุผลนะคะ โรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ห้าสิบเก้า ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริตลำดับที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในลำดับที่สิบ ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญของการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ โดยการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการจัดทำโครงงานอาชีพ ทำให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการต่างๆ ในการดำรงชีวิต บริษัทสร้างการดี โรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ห้าสิบเก้า ได้ดำเนินการจัดทำโครงการเพื่อนักเรียนได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรม มีทักษะการบริหารจัดการที่ดี และมีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรม คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และได้ฝึกคุณลักษณะ ห้า ประการตามโรงเรียนสุจริต ความสำคัญดังกล่าว โรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ห้าสิบเก้า ซึ่งได้จัดกิจกรรมภายใต้ชื่อ บริษัทสร้างการดี โรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ห้าสิบเก้า โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการตามโครงสร้างของบริษัทสร้างการดี และได้มีมติเสนอให้มีการตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ขึ้นมาคือ น้ำมันเบอรี่ ฟินเวอร์ และได้ดำเนินการจัดตั้งบริษัทสร้างการดี ในโรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ห้าสิบเก้า เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึก ส่งเสริมให้เป็นเยาวชนคนดีของชาติสืบไป
วัตถุประสงค์ของบริษัทสร้างการดี หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สอง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาม เพื่อให้มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สี่ เพื่อให้มีคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริต ห้า เพื่อคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานจากการดำเนินการบริษัทสร้างการดีของโรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ห้าสิบเก้า ผลการดำเนินการดังนี้ ผลกำไรจากการก่อตั้งบริษัทสร้างการดีตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม ได้กำไรรวมทั้งสิ้น เก้าพันห้าร้อยสี่สิบบาท
การทำกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ผู้เรียนได้มีทักษะดังนี้ หนึ่ง ทักษะการคิด ผู้เรียนได้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการสร้างผลผลิตให้กับบริษัท ร่วมกันวางแผนในการดำเนินการของบริษัทให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ร่วมกันวางแผนในการดำเนินงานในฝ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบัญชี ฝ่ายการเงิน ฝ่ายจัดหา ฝ่ายผลิตภัณฑ์ ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ ฝ่ายการขายผลิตภัณฑ์ สอง การมีวินัย ในการวางแผนบริหารการเงิน และบัญชีอย่างเป็นระบบและสามารถตรวจสอบได้
สาม ซื่อสัตย์สุจริต การดำเนินการให้คณะกรรมการทุกฝ่ายดำเนินการด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส ตรวจสอบได้ สี่ อยู่อย่างพอเพียง การดำเนินการเป็นการใช้สิ่งของที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้เกิดผลประโยชน์ ใช้ด้วยความคุ้มค่าคำนึงถึงผลประโยชน์ต่อสมาชิก ห้า มีจิตสาธารณะ การดำเนินการของคณะกรรมการจากมติให้ทุกฝ่ายดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อประสิทธิผล โดยเป็นการใช้จิตสาธารณะเป็นสำคัญ ผลกำไรจากการดำเนินการนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน และนำไปช่วยเหลือชุมชนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า ภายใต้ผลิตภัณฑ์ น้ำมันเบอร์รี่ฟินเวอร์
ค่ะสำหรับที่มาและเหตุผลนะคะ ทางโรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า ได้เล็งเห็นความสำคัญการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ค่ะ ทางโรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า จึงได้จัดตั้งบริษัทสร้างการดีขึ้น โดยชื่อผลิตภัณฑ์คือ น้ำมันเบอร์รี่ และได้ฝึกตามคุณลักษณะทั้ง ห้า ประการอย่างครบถ้วน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึก และเพื่อประเทศชาติที่ดีสืบไปค่ะสำหรับวัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ เพื่อให้นักเรียนรู้จักวิธีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ เพื่อให้นักเรียนมีรายได้เป็นของตนเอง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะที่ดี และให้นักเรียนมีเจตคติที่ดี และที่สำคัญเพื่อให้นักเรียนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ของตน สำหรับเป้าหมายเชิงคุณภาพนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นักเรียนมีทักษะเกี่ยวกับกิจกรรมร้อยละแปดสิบขึ้นไป สอง นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมร้อยละแปดสิบขึ้นไป สาม นักเรียนมีเจตคติที่ดีร้อยละแปดสิบขึ้นไป สี่ นักเรียนมีคุณลักษณะทั้งห้าประการอย่างครบถ้วนร้อยละแปดสิบขึ้นไป และ ห้า นักเรียนมีการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ของตนเองร้อยละแปดสิบขึ้นไปค่ะ สำหรับงบประมาณที่ได้นะคะ หนึ่ง จากทางโรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท จากหุ้นสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อย หุ้น หุ้นละ สิบ บาท จำนวน หนึ่งพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองพัน บาทค่ะ สถานที่การดำเนินกิจกรรมนะคะ โรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า ระยะเวลาการดำเนินงาน วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
การแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด ผู้เรียนได้มีความริเริ่มสร้างสรรค์ผลผลิต และร่วมวางแผนดำเนินงานบริษัทเพื่อให้เกิดผลผลิตใหม่ สอง มีวินัย ร่วมวางแผนบริหารการเงินอย่างเป็นระบบและโปร่งใส สาม ซื่อสัตย์สุจริต การดำเนินการสามารถตรวจสอบได้ สี่ อยู่อย่างพอเพียง ใช้สิ่งของในท้องถิ่นให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์ และ ห้า มีจิตสาธารณะ คณะกรรมการให้ทุกฝ่ายดำเนินการอย่างเต็มประสิทธิภาพ ส่วนผลกำไรที่ได้จะนำไปช่วยเหลือโรงเรียนและชุมชน
การดำเนินงานบริษัทสร้างการดี ขั้นเตรียมการดำเนินการ ประชุมชี้แจงโครงการ คณะกรรมการประชุมเพื่อขออนุมัติ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการ คณะกรรมการประชุมเพื่อการวางแผน ขั้นดำเนินการ รับสมัครคณะกรรมการบริษัทสร้างการดี แต่งตั้งคณะกรรมการบริษัทสร้างการดี จัดเตรียมสถานที่ที่ตั้งบริษัท จัดทำคู่มือบริษัทสร้างการดี ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย ค่าสรุปและประเมินผล สังเกตการปฏิบัติงาน ตรวจสอบบัญชี รายรับรายจ่าย สรุปผลและจัดทำรายงานค่ะ
ผลการดำเนินงาน ผลการใช้จ่ายงบประมาณ หนึ่ง งบประมาณมาจากบริษัทสร้างการดี ค่าวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงาน จำนวน สองพัน บาท สอง เงินในการลงทุนโดยเฉลี่ยต่อครั้ง จำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท สาม เงินคงเหลือจำนวน หกร้อยหกสิบ บาท สี่ รายรับเงินที่ได้จากการจำหน่ายโดยเฉลี่ยต่อครั้ง สองพันสี่ร้อย บาท ห้า ผลกำไรโดยเฉลี่ยต่อครั้ง หนึ่งพันหกสิบ บาท การแบ่งผลกำไร หนึ่ง จ่ายเพื่อสาธารณประโยชน์ ร้อยละสี่สิบ สอง สะสมเงินทุนสำรอง ร้อยละยี่สิบ สาม จ่ายปันผลผู้ถือหุ้น ร้อยละสามสิบ สี่ ค่าดำเนินการ ร้อยละสิบ ค่ะ
ผลการดำเนินการของโรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า มี ห้า หัวข้อ คือ หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมระดับดีมาก สอง การมีทักษะบริหารและกิจกรรมคณะกรรมการอยู่ในระดับดีมาก สาม นักเรียนมีจิตนาที่ดีระดับดีมาก สี่ นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการโรงเรียนสุจริตระดับดีมาก และ ห้า นักเรียนคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนระดับดีมาก
น้ำลูกหม่อนนะคะ นำลูกหม่อนขนาดความสุกแดงดำ ม่วงดำ นำมาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นรอให้สะเด็ดน้ำ นำลูกหม่อนที่สะอาดแล้วนำไปปั่นให้ละเอียด กรองเอาน้ำและแยกกากออกค่ะ ใส่น้ำตาลและเกลือ ต้มให้เดือดประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อน้ำลูกหม่อนเย็นลง จะนำไปบรรจุขวดละ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ทำความสะอาด ติดฉลากเก็บรักษารอจำหน่ายค่ะ